สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะเปรียบเทียบนะครับกับคุณภาพเสียงครับของไมค์ตัวนี้นะครับกับ Alctron cm6 mkii นะครับและก็ตัวนี้นะครับกับ se electronics v7 รุ่น Chrome นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอย่างแรกนะครับมันมีความแตกต่างกันครับก็คือตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์ตัวนี้เป็น dynamic แต่ว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ สามารถใช้ในงานได้ดีมากนะครับพวก broadcast พวกในการถ้าเกิดอัดเพลงเนี่ยก็แบบเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งครับแต่ว่า broadcast เนี่ยหรือการบันทึกเสียงดีมากนะพอๆกัน แต่ถ้าเกิดใครจะใช้ในการ cover นะครับไอ้ตัวนี้ยังอยู่ในห้องเงียบนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบไมค์ dynamic ครับก็คือไมค์ที่เขาใช้ร้องเพลงทั่วไปนะครับก็ดังนั้นก็แบบว่าสามารถใช้ตามเวทีได้นะครับแต่ตัวนี้ใช้ตามเวทีไม่ได้นะครับต้องใช้ในห้องอัด ถ้าเกิดใครเห็นนะครับเฮ้ยในห้องอัดมันต้องมีการบุบุอะไรเต็มๆนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันรับเสียงไวมากนะครับมันต้องมีการอยู่ในห้องอัดนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ว่าสามารถใช้ในการบันทึกเสียงได้อย่างดีมากนะครับแต่ว่านะครับมันก็จะต้องมีเงื่อนไขนะครับในการอัดนะครับก็อย่างตัวนี้นะครับว่าต้องอยู่ในห้องที่เงียบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณนะครับบันทึกผ่านพวกมิกเซอร์นะครับหรือ Audio Interface ก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับที่เป็นคอนเดนเซอร์เนี่ยมันมีไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์นะครับในการช่วยมัน แล้วก็ธรรมชาติมันเนี่ยมันจะรับเสียงอย่างไวดังนั้นเนี่ยในการที่จะอัดพวกนี้นะครับอ่ะเห็นไหมครับแค่พี่เลื่อนมือแค่นั้นนะเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยปุ๊บเห็นไหมครับก็มีเสียงเข้าแล้วนะดังนั้นนะครับเวลาใช้เนี่ยเขาจะมีไอ้ตัวนี้นะครับ shock mount กันไว้ด้วยนะครับโอเคครับแล้วระยะห่างนะครับนี่พี่อั้นจะอยู่อย่างนี้ครับระยะห่างเต็มมืออย่างนี้นะครับและอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับตั้งไมค์ของพี่อั้นเนี่ยตั้งผ่านของมิกเซอร์นะครับพี่อั้นตั้งไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการความยุติธรรมนะครับตัวนี้เราจะต้องเปิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระยะก็ต้องใกล้กว่านะครับของไมค์ตัวนี้นะครับของ Altron ตัวนี้พี่อั้นตั้งไว้เท่านี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาเป็นไมค์คอนเซอร์อ่ะจะเหลือระยะเท่านี้นะครับเพื่อความยุติธรรมนะครับเห็นไหมครับว่าอ่ะคอนเดนเซอร์อยู่นี้ไมค์ dynamic นะครับอยู่เท่านี้นะครับมันต้องมีความยุติธรรมแล้วก็ต้องเปิด gain ให้มันดังขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับคุณภาพนะครับของเสียงของ Altron นะครับ cm6 mkii นะครับเฮ้ยได้เสียงที่ค่อนข้างที่จะ เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่มีการปรุงแต่ง colour อะไรมากนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับกับตัวนี้นะครับกับ se electronics v เจ็ด นะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ Test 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 โอเคครับอันนี้เพียงก็เลื่อนมานะครับเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกับของตัวนี้นะครับกับไมค์ se electronics v เจ็ด รุ่น Chrome เป็นไมค์ dynamic นะครับแต่เห็นไหมครับว่าเฮ้ยคุณภาพในการอัดเฮ้ยใช้ได้เลยนะใช้ได้ในการทำบันทึกเสียงนะครับพวกอัดเพื่อ broadcast เนี่ยบางทีบางคนเนี่ยเฮ้ยพี่อัน broadcast มันจำเป็นต้องใช้คอนเดนเซอร์หรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวนี้ไมค์ dynamic คุณภาพมันดีมากเพียงแต่ว่าคุณจะต้องเปิด gain ให้มันมากขึ้นนะครับแล้วก็นะครับปากก็อยู่ใกล้ๆหน่อยนะครับเพราะเห็นไหมครับว่าระยะมันอยู่แค่นี้เองนะครับของพี่อันในนี้ถ้าเกิดคุณต้องการเนี่ยเฮ้ยพี่อันผมไม่ชอบไมค์ที่มันอยู่ใกล้ๆผมชอบอยู่ไกลๆคุณก็ต้องจำเป็นต้องใช้คอนเดนเซอร์นะเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ย ระยะเนี่ยครับมันอยู่กันขนาดนี้นะอ่าไมค์คอนเดนเซอร์รับได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไมค์ dynamic ไปอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันอย่างเงี้ยเฮ้ยเสียงไม่ถึงมันต้องตะโกนนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเสียงที่พี่อันพูดเข้าไปเนี่ยเฮ้ยพี่อันไม่มีการเพิ่มเสียงอะไรนะพี่อันให้เป็นแบบเสียงที่เท่าเดิมนะครับไม่มีการตะเบงไม่มีการเพิ่มอะไรขึ้นมานะครับก็เสียงเท่าเดิมเพียงแต่ว่าพี่อันปรับ gain เพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็ระยะมันต้องใกล้ขึ้นนะครับ เพราะว่าไมค์ dynamic เนี่ย มันอะไรครับมันไม่ได้เป็นแบบไมค์ที่ไวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าต้องกดปุ่ม Phantom สี่สิบแปด โวลต์ออกไปด้วยนะครับเพราะพี่อันเห็นบางคนนะครับว่าเฮ้ยเวลาเสียบนะครับบางคนเขาลืมด้วยนะลืมด้วยเฮ้ยเอากดไมค์ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ออกไปนะครับดังนั้นสิ่งที่บันทึกเสียงนี่เกิดขึ้นมาคือว่าเฮ้ยมันก็แบบจะมีสัญญาณกวนไงเพราะไมค์ dynamic ไม่ได้ใช้ไฟนะครับก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับเสียงของ se electronics v เจ็ด รุ่น Chrome นะครับโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นเสียงไมค์ที่ดีนะเสียงไมค์ที่ดีเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเห็นไหมครับว่า ถ้าเกิดใครไม่สังเกตนะครับลองกลับไปย้อนดูข้างล่างครับว่าเฮ้ยเฮ้ยมันเก็บเสียงได้ดีมากนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้มันเป็นแบบ super cardioid ด้วยนะครับนะครับมันก็จะมีการ project เสียงที่เข้ามาข้างหน้าได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ดูนะครับ อืม มันก็นะครับก็จะมีอยู่นิดนึงนะครับกับการเรียกกับ handling noise effect ก็จะมีอยู่นิดนึงนะครับก็แต่ว่าถ้าเกิดเพราะตัวนี้มันบันทึกผ่านมิกเซอร์ไงแต่ว่าถ้าเกิดเรานะครับไปใช้ร้องบนเวทีนะไอ้ handling noise effect พวกนี้มันจะไม่เกิดนะครับเพราะถามว่าเกิดไหมมันมีเกิดนะครับแต่มันเบามากนะครับพี่ยังเคยทำ เอส อี วี เจ็ด แล้วก็ให้ดูนะครับเรื่องของ handling noise ไปแล้วเฮ้ยแบบ ค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่าพอมาบันทึกเงี้ยแบบละเอียดอะผ่านพวกมิกเซอร์แล้วก็ผ่านพวกไอ้เนี่ยไอ้นั่นแหละ audio interface เฮ้ย ไอ้การขยับมือมันก็ได้ยินนะ <laughs> ก็โอเคนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นเสียงที่ดีนะครับเสียงที่ดีถือว่าใช้ได้ดีแหละให้เสียงที่เป็นธรรมชาติดังนั้นนะครับไอ้สองรุ่นที่พี่ให้ดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับ se electronics หรือว่า Alctron นะครับก็ใครจะใช้รุ่นพวกนี้กรุณามีความมั่นใจไม่ใช่มั่นใจสิเป็นคนที่คิดว่าเสียงฉันเพราะอยู่แล้วแล้วฉันไม่ต้องการ color อะไรมากนะครับก็ใส่ไปเต็มที่เลยครับเพราะว่าตัวนี้มันธรรมชาติจริงๆอะแต่งเติม color น้อยมากนะครับดังนั้นคนที่ไม่ชอบแบบไมค์ที่มันมี color เพราะว่าไมค์บางตัวนะครับเฮ้ยมันได้แบบย่านเสียงต่ำนะครับย่านเสียงแหลมเข้ามาตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย color น้อยมากๆชอบชอบนะครับก็แปลว่าประมาณว่าเราเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองว่าเสียงเราเพราะอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็มันทำให้การทำงานง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันทำให้ sound en ทำงานง่ายไงเขาเห็นแบบอ๋อธรรมชาติมาอย่างงี้อ๋อเติมนิดหนึ่งเติมหน่อยได้ถ้าเกิดมันเป็นไมค์ที่มันแต่งมาแล้วเฮ้ยบางทีก็ทำงานยากไงเหมือนกับ อะไรครับหน้าสดเงี้ยเออ ช่างหน้าเขาชอบแบบหน้าสดมากกว่านะครับเอาตรงๆนะครับเขาก็แต่งเติมตามที่เขาต้องการได้ถ้าเกิดคุณแบบอะไรแต่งหน้าไปแล้วบ้างเนี่ยช่างช่างแต่งหน้าเขาจะค่อนข้างจะลำบากใจเพราะอะไรครับเขากลัวครับว่าการแต่งหน้าไปทับอะไรลายนี้เฮ้ยมันต้องมีการลบอะไรก่อนเนี่ยบางทีการลบมันทำแบบมัน ทำให้ยากไงก็ประมาณนี้นะครับกับของนะครับ se electronics v เจ็ด นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับกับ alctron cm หก mkii นะครับก็ดีครับดีใช้ได้ดีนะครับผมแล้วเตรียมการใช้ในการบันทึก พวกเสียงได้ด้วยนะครับ อาจจะทำ broadcast นะครับหรือทำพากย์หนังทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้นะครับไมค์ dynamic นะครับก็สามารถทำได้ครับ เห็นไหมครับที่พี่อันให้ดูเนี่ยเฮ้ยคุณภาพเสียงมันก็ดีนะ แต่นะครับก็จะต้องนะครับเพิ่ม gain ให้เขานะเพื่อความยุติธรรมแล้วก็ต้องอยู่ใกล้ปากนิดนึงนะครับผมโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม